สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าสิบล่างว่าซั่นจ้าของอาจารย์กลมเกตโนตีเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้หลักสิบล่างให้สามให้สามออกสามแปด สิบหกตุลาเนาะจ้าหนึ่งพฤศจิกาเพิ่นบอกว่าให้เก้าออกเก้าห้าว่าซั่นจ้ามาเบิ่งสิบหกพฤศจิกาให้อิหยังมาเนาะจ้าพี่น้องสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นสิบล่าง หนึ่งเจ็ดสองเก้าว่าซั่นจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นลงหายมือนี้ว่าซั่นเด่นล่างของอาจารย์กลมเกตโนตีเนาะจ้าเนาะหลักสิบล่างอย่างเดียวเลยจ้าพี่น้องหลักสิบผู้ใดมีหลักหน่วยดีก็จวดจาดฟาดบึ้มใส่ได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เก่าเงินเก่าทองว่าซั่นจ้าข้างบนเก่าเงินงวดที่แล้วเก่าเงินเก่าทองให้ศูนย์ว่าซั่นจ้าออกศูนย์หลักร้อยเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าบนให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะบนว่าซั่นจ้าเด่นสี่บนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางเก้าเงินเก้าทองว่าซั่น งวดที่แล้ว ล่างให้เก้าเนาะจ้าพี่น้องออกเก้าห้าว่าซั่นจ้าหนึ่งพฤศจิกาเนาะมาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้า สิบหกพฤศจิกาว่าซั่นเด่นล่างเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดมีตัวใดตัวดีก็เสียบใส่เจ็ดของเก่าเงินเก่าทองได้เด่นล่างเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าหนึ่งพฤศจิกาว่าซั่นแอดฟ้าใหม่ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นให้หาเก้าเนาะจ้าพี่น้องข้างล่างออกเก้าห้าว่าซั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาจ้าสามตัวเนาะเพิ่นก็ให้มาเพิ่นเว้าไทยสามตัวว่าซั่นหกห้าสาม สองสามเก้าหกสามสองสองห้าเจ็ดสี่หกหนึ่งห้าหนึ่งแปด สามเจ็ดหนึ่งว่าซั่นจ้าเด่นสุดกะหกห้าสามกับสามเจ็ดหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องสองตัวเพิ่นกะห้าสามสามเก้าสามสองห้าเจ็ดหกหนึ่งกับหนึ่งแปดว่าซั่นจ้าจากแนวทางสามตัวบนฟ้าใหม่หรือว่ากุยซอกกาวว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ก็เป็นฟ้าใหม่ว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า อาจารย์คู่เมืองว่าสันจ้าเพิ่นว่ารัฐบาลว่าสันจ้าเพิ่นว่าชุดเต็มของเพิ่นเนาะเด่นเพิ่นก็ให้มาศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามและศูนย์สี่เอาไปก่อนจากแนวทางของคู่เมืองว่าสันจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเด่นล่างแอดพี่ว่าสันจ้าอาจารย์พี่เนาะเด่นล่างอาจารย์พี่ว่าสันงวดที่แล้ว อาจารย์พี่ให้ห้าเจ็ดเก้าว่าสันมาสองตัวเลยเนาะจ้าพี่น้อง ออกเก้าหาว่าสันจ้างวดนี้เจ็ดเก้าหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามาสองตัวล่างของอาจารย์พี่เนาะจ้าบ่ได้ติดตามแนวทางเด่นล่างอาจารย์พี่อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปแล้วจ้าเพิ่นบอกว่าดับหน่วยสิบบนว่าสันจ้า ดับหนึ่งว่าสันจ้างวดงวดนี้ดับหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องงวดก่อนดับศูนย์ว่าสันจ้าเพิ่นว่าเอาอยู่ศูนย์ไปออกร้อยเนาะจ้าพี่น้องกะสิบบนดับเอาอยู่ว่าสันเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งล่างว่าสันจ้างวดที่แล้วให้หาว่าสันจ้าชนหาเนาะจ้าพี่น้องออกเก้าห้าว่าสันจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้า วิ่งล่างว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาวิ่งล่างว่าสันให้เจ็ดกับสองมาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามาฮอดสองตัวก็ได้จ้าข้างล่าง เจ็ดมาแห้งจ้าข้างล่างงวดนี้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า แบ่งปันด้วยใจว่าสันจ้าเพิ่นว่า เลขดับแอดหมูป่าว่าสันจ้าพี่น้องงวดที่แล้วดับหมูป่าดับหาเอาอยู่ว่าสันจ้าดับห้าออกศูนย์สามเจ็ดว่าสันดับบนเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้ดับสี่เทิงว่าสันจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าจากแนวทางหมูป่าหรือว่าปูหน้าว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์แอดมรกตเนาะจ้างวดที่แล้วแอดมรกตให้ไปลงล่างเนาะจ้าเก้าห้าของแอดมรกตเก้าห้าลงล่างว่าสันคูโตดมาเบิ่งวันนี้เพิ่นให้มาห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าว่าสันจ้าพี่น้องจากแนวทางคู่โตดบนของแอดมรกตจ้าผู้ใดติดตามแนวทางแอดมรกตอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้กะข้างเทิงคือกันจ้าเพิ่นว่าข้างเทิงเนาะจ้างวดที่แล้ว เพิ่นให้มาสี่โตเนาะจ้าศูนย์แปดหนึ่งสองมาศูนย์เนาะจ้าพี่น้องหลักร้อยเพิ่นมาเบิ่งงวดนี้ว่าหลักร้อยเพิ่นให้อีหยังมาหลักร้อยเดินดีของแอดมรกตเนาะจ้าพี่น้อง หนึ่งสามสี่ห้ามาตัวใดตัวหนึ่งหลักร้อยจากแนวทางของแอดมรกตเนาะจ้าพี่น้องกะแคปหน้าจอไปเป็นหลักร้อยได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ย่าโมออกศึกว่าสันจ้าเพิ่นว่าสรุปล่างงวดที่แล้วเขาเก่าเนาะจ้าพี่น้องออกเก้าห้าว่าสันจ้ามาเบิ่งล่างสรุปของย่าโมงวดสิบหกพฤศจิกาให้หยังมาเนาะจ้า สิบหกพฤศจิกาว่าสันจ้าเพิ่นว่าสรุปล่างเพิ่นมีสาม ห้าเก้าศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าคันเน้นก็คือเน้นหลักสิบเนาะจ้าจากแนวทางย่าโมออกศึกว่าซั่นจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นบนงวดที่แล้วให้เจ็ดกับห้าว่าซั่นจ้าออกเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเจ็ดหลักสิบเจ็ดโอ้ยเจ็ดหลักหน่วยนั่นเห็นบ่เจ็ดหลักหน่วยออกสามเจ็ดเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาจ้าบนหนึ่งกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเพิ่นเพิ่นก็บ่มีชื่อเนาะจ้ากะลองเบิ่งข้างบนเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งกับเก้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานชัยว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นบนล่างเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้อง มา เก้าข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็มาโตสองตัวเพิ่นให้ห้าเก้าออกเก้าห้าเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะหนุ่มแอดอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานชัยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าบ้านเดียวกันกับยายไพศรีเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเมืองพระลานชัยคือกันยายไพศรีก็ได้ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นเด่นบนล่างว่าซั่นจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัวเพิ่นก็มีเจ็ดห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าและศูนย์ห้าว่าซั่นจ้าสามตัวก็หนึ่งเจ็ดห้า เก้าหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของ อาจารย์หนุ่มพลานชัยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดมักก็เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นเข้ามาติดกันหลายงวดแล้วเนาะจ้าเนาะงวดบางหันก็เข้ากะจังก็เอาเลขวิ่งเพิ่นไปก็ได้เลขวิ่งเพิ่นบ่น่าสิหลุดเนาะจ้าเด่นมาบนก็ได้มาล่างก็ได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เจจิมพารวยว่าซั่นจ้ารัฐบาลสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวเก๊กิมเพิ่นมีแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง สามตัวบนมี ห้าเก้าสาม สี่เจ็ดสอง สองสามเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แล้วก็สี่หกศูนย์ ห้าสองสาม สองตัวบนล่างกะ สองสามหกศูนย์สามเจ็ดเก้าห้าและห้าสองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเจจิมพารวยสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์ดุยพระลั่นว่าซั่นจ้างวดที่แล้วอาจารย์ดุยให้มาสี่คู่เข้าสามเจ็ดบนเนาะจ้าพี่น้องออกสามเจ็ดตรงๆเลยจ้ามาเบิ่งวันนี้ว่าอาจารย์ดุยพระลั่นให้หยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นจ้าอาจารย์ดุยพระลั่นให้มาเนาะผู้แนวว่าไทยพร้อมสามหก สามเก้า สี่หกและสี่เก้ากันห้าหกว่าซั่นจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า จ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนนะจ้ายายไพศรีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ากะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า